สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช คุณผู้ชมค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันดีเดย์ค่ะ ที่ทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนี่นะคะเขาได้ทำการจ่ายเงินนะคะให้กับชาวนานะคะไร่ละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท แล้วก็ไม่เกิน
ค่ะ
สิบห้า ไร่เนี่ยนะคะ โดยมีการนำร่องไปแล้วเนี่ยตอนนี้ แปด จังหวัดด้วยกันนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ จากปัญหาราคาผลผลิตที่ตกต่ำวันนี้นะคะรายการของเราค่ะได้รับเกียรตินะคะจากคุณสุพัฒน์เอี้ยวฉายค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มาพูดคุยกันถึงประเด็นที่ตอนนี้แหมกำลังเป็นที่พูดถึงกันทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณสุพัฒน์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณสุพัฒน์
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปุ๊กคุณแต่คุณโบครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ะ
สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะที่ทางด้านของธกสเองนี่นะคะ เราก็ได้เริ่มดำเนินการนะคะในการจ่ายเงินให้กับชาวนา ตอนนี้นะคะมีการนำร่องเห็นทราบมาว่า แปด จังหวัด ขอทวนกันอีกสักครั้งได้ไหมคะว่า แปด จังหวัดนี้เรามีจังหวัดไหนยังไงบ้างคะที่ได้เริ่มแจกจ่ายกันแล้วล่ะค่ะ
ครับวันนี้ธกสก็ได้ดำเนินการจ่ายนำร่องให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา
ค่ะ
ในแปดจังหวัดนะครับประกอบด้วยจังหวัดลพบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นศรีสะเกษสุรินทร์จังหวัดมหาสารคามพิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดกำแพงเพชรรวมแปดจังหวัดครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะพอเราเรานำร่องไปแล้วเนี่ยนะคะผลตอบรับที่เราได้กลับมานะคะ จากที่ภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้หลายคนได้เห็นนะคะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโดยภาพรวมบรรยากาศของการจ่ายเงินวันแรกของธกสนะครับก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่นัดหมายมารับเงินขณะเดียวกันนะครับทางธกสเองก็ได้รับความกรุณาจากหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็รองผู้ว่าการจังหวัดร่วมกับนะครับทางท่านเกษตรจังหวัดนะครับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยภาพรวมก็การดำเนินการจ่ายวันแรกก็ราบรื่นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับการนัดหมายก็มากันตั้งแต่เช้าครับและนำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงตนพร้อมทั้งสมุดคู่บัญชีเงินฝากนะครับมาติดต่อขอรับเงินมากันตั้งแต่เช้าครับเมื่อวานครับก็เรียบร้อยดีครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะคุณสุพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
แล้ววงเงินเมื่อวานนี้นะคะ วันนำร่องของเราเนี่ยนะคะ เราตอนนี้เราจ่ายไปประมาณสักแค่ไหนเท่าไหร่ยังไงล่ะคะสำหรับวงเงินนะคะ
ครับโดยภาพรวมก็มีเกษตรกรที่ธนาคารได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากไปในแปดจังหวัดที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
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 เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย หมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
หมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายคิดเป็นจำนวนเงิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทเศษครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เงินเหล่านี้นะครับเข้าบัญชีเงินฝากรายคนของเกษตรกรครบถ้วนเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะคุณสุพัฒน์คะเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเป็นเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว
ค่ะ
ค่ะ
นาปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับและได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับโดยปฏิติดต่อขอขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเพื่อที่จะขอเข้าร่วมโครงการนะครับขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นตอนการขึ้นทะเบียนซึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่โครงการกำหนดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วตอนที่สองหลังจากผ่านการขึ้นทะเบียนมีการตรวจสอบความแม่นตรงถูกต้องของเกษตรกรชาวนาว่า เป็นผู้ปลูกข้าวจริงนะครับและได้ขึ้นทะเบียนครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับก็จะมาติดต่อธกสนะครับเพื่อ
ค่ะ
ทำหนังสือแสดงความจำนงขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยสำหรับเกษตรกรชาวนา ทางธกสนะครับก็จะจะทำหนังสือนะครับ
ค่ะ
ให้ทางเกษตรกรลงลายมือชื่อในแบบแสดงความจำนงขอเข้ารับความช่วยเหลือจากมาตรการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะ
ค่ะ
ขอบันทึกสมุดคู่บัญชีเงินฝากซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรก็มีบัญชีเงินฝากกับธกสอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารายใดยังไม่มีบัญชีเงินฝากก็จะให้เปิดบัญชีเงินฝากใหม่ครับทั้งนี้เนื่องจากธนาคารจะดำเนินการถ้าตรวจสอบครบถ้วนนะครับก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากทุกรายครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ นอกจากจะมี อ่า การโอนเงินเข้าบัญชีแล้วเนี่ย มีการสั่งจ่ายในรูปแบบวิธีการอื่นอีกไหมคะ
ครับขอเรียนว่าระบบการจ่ายเงินนั้นเราเราโอนเงินช่องทางเดียวเท่านั้นก็คือเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้เปิดบัญชีไว้กับธกส
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซึ่งส่วนใหญ่เปิดบัญชีไว้กับธกสอย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการตรวจสอบเรียบร้อยครบถ้วน
ค่ะ
ถูกต้อง ตรงแล้วนะครับก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเกษตรกรก็สามารถติดต่อขอรับเงินจากโดยใช้ใบถอนเงินจากบัญชีเงินฝากหรือนะครับเกษตรกรอาจจะมี บัตร เอ ที เอ็ม นะครับ บัตรเอ
ค่ะ
ที เอ็ม นี้ก็สามารถไป ใช้บัตรเนี่ยไปเบิกรับเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสหรือธนาคารอื่นๆก็ได้นะครับที่ที่รับบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยก็สามารถเบิกถอนเงินจากบัญชีได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้นะคะท่านขาตอนนี้เนี่ยหลายคนกังวลใจนะคะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของว่าเอ๊ะชาวนานะคะซึ่งเป็นชาวนาตัวจริงเนี่ย
ค่ะ
จะมีสิทธิ์ได้รับเงินไปจริงๆหรือเปล่าหรือจะมีการสวมสิทธิ์จะมีการทับซ้อนสิทธิ์ใดๆหรือไม่ซึ่งปัญหาตรงนี้เองทางธกสเองเราเตรียมมาตรการในการรองรับหรือว่าในการแก้ปัญหาเอาไว้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง
ค่ะ
คณะกรรมการบริหารโครงการซึ่ง
ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านได้ตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการมีท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเป็นประธานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้กำหนดหลักเกณฑ์นะครับในการที่จะมีการตรวจสอบนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการที่จะให้เกษตรกรเข้าร่วมในมาตรการนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยเรื่องการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกษตรกรมาสวมสิทธิ์ก็มีหลักเกณฑ์ที่ชัดแจ้งแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบสิทธิ์นะครับอย่างไรก็ตามครับทาง
อืม ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ขอความร่วมมือไปยัง ผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับโดยให้มีคำสั่งนะครับคณะกรรมการติดตามกำกับในระดับพื้นที่ระดับจังหวัดก็จะมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานนะครับแล้วก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมีคณะกรรมการติดตามกำกับลงไปในระดับอำเภอมีนายอำเภอเป็นประธานและมีคณะ ติดตามกำกับในระดับตำบลนะครับอีกชุดหนึ่งเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นโดย โครงสร้างของการบริหารติดตามกำกับก็จะมีระดับจังหวัดอำเภอและระดับตำบล
ค่ะ
โดยเฉพาะระดับตำบลก็จะทำหน้าที่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะเมื่อได้รับข้อมูลการขึ้นทะเบียนจากกรมส่งเสริมการเกษตรผ่านคณะ กำกับระดับอำเภอแล้วก็จะนำรายชื่อเกษตรกรเนี่ยไปปิดประกาศนะครับที่ชุมชนที่ตำบลหมู่บ้านนะครับเพื่อให้คนในชุมชนตำบลหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันตรวจสอบยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงความแม่นตรงของผู้ขอขึ้นทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรชาวนาตัวจริงนะครับอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
จะเป็นระบบที่ควบคุมดูแลไม่ให้เกิดการสวมสิทธิ์ครับ
อืม
ค่ะ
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 ท่านคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนาสำหรับโครงการเอ่อเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ้างคะ
ค่ะ
ครับก็เรียนว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ต้องการที่จะช่วยผู้มีรายได้น้อยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ
ค่ะ
ดำเนินการผ่านการทำงานร่วมกันนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของกระทรวงมหาดไทยทีมของผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
โดยส่วนของธกสนะครับก็จะทำงานร่วมกันใกล้ชิดนะครับแล้วก็เจตนารมณ์ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรผู้ทำนาตัวจริงเนี่ยได้รับเงินจากมาตรการนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อนำเงินเหล่านี้ไปจับจ่ายใช้สอยเป็นค่ายังชีพตลอดจนเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
สำหรับเกษตรกรชาวนาที่ยังไม่ได้ติดต่อขอขึ้นทะเบียนก็ยังมีเวลาที่จะติดต่อขอขึ้นทะเบียนยังสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่ายังมีเวลาที่จะขึ้นทะเบียนได้ถึงวันที่
ค่ะ
สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสุพัฒน์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ครับผมครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะ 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 คุณสุพัฒน์เอี้ยวฉายนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรต้องย้ำนะคะว่าช่องทางการจ่ายเงินของธกสเนี่ยเขาใช้วิธีการโอนเงินเข้าบัญชี
อืม
ค่ะ
เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น
ค่ะ
และถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน หมดเขตนะคะ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง รออยู่ วันนี้จะเป็นคิวของทีมอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อดใจรอสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ